คณะอนุกรรมาธิการด้านการบริหารจัดการและงบประมาณในคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามการแก้ปัญหายาเสพติดวุฒิสภา ประชุมพิจารณาผลการประเมินศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข สามศูนย์ห้า ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง คณะกรรมาธิการได้ร่วมกันพิจารณาสรุปประเด็นจากผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการด้านการบริหารจัดการและงบประมาณ พิจารณาติดตามการบริหารจัดการงบประมาณด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อด้วยการพิจารณาผลการประเมินศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด กรุงเทพมหานคร